วันนี้ทำอะไรมาบ้างใช่ไหมครับวันนี้นะครับก็คือตั้งแต่แปดโมงครับก็ตื่นไปไปวัดวัดอะไรนะครับวัดชนะสงครามครับผมทำามหารลายวินองแล้วก็ไปถวายถวายสังฆทานครับตอนเช้าครับไปเขาเรียกว่าอะไรห่ะครับถวายเพลป่ะครับน่าจะใช่นะครับถวายเพงนะครับทางวัดครับแล้วก็ เออเสร็จแล้วก็ไปไปทานข้าวครอบครัวครับแล้วก็ไปบริจาคเลือดพ่อบริจาคเลือดเสร็จไปไหนอ่ะอ๋อไปดูหนังไปดูหนังกับคุณพ่อครับแล้วก็ไปไปกินข้าวเย็นจบละวันนี้แล้วก็แอบไปเก็บโปรเจกต์ที่พารลกรนมาด้วยครับจริงๆอยากเก็บหลายที่มากเลยนะครับแต่ว่า มันเยอะมากเลยอะ่ะไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปลอมตัวไปยังไงเพราะไม่อยากให้คนรู้ว่าไปเดี๋ยวโดนลุมจริงๆเวลาโดนเวลาโดนแฟนคลับลุมนี่รู้สึกเขินเหมือนกันนะครับไม่รู้จะทำอะไรอะขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับที่ ทำโปรเจกต์ให้วินเยอะแยะเลยนะครับก็จริงๆก็ได้ได้เห็นทุกโปรเจกต์เหมือนกันเพราะว่านั่งดูในทวิตเตอร์อยู่ตลอดครับก็ขอบคุณมากๆครับผม อืพี่เปิดเดย์ขอบคุณครับอืมอืมอืม,อม Mm hmm. วันนี้เห็นแท็ก double two years of win หรือ,อยังเห็นแล้วนะครับก็วันนี้ทวิตกันเยอะมากเลยครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมพยายามไล่อ่านอยู่ครับในทวิตเตอร์ขอบคุณมากครับ สีผมสวยมากจริงๆคือตอนนี้สีมันเริ่มมันเริ่มเนี่ยมันเริ่มเฟดแล้วครับมันจะเหลืองอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้องไปไปเติมสีให้มันแบบว่าให้มันดรอปกว่านี้หน่อยเพราะว่าในกล้องรู้สึกว่ามันมันสว่างไปหน่อยครับเวลาโดนแสงยิ่งโดนไฟนี่คือแบบหัวเหลืองเลยอะไรครับคิดว่าอาจจะเติมให้มันแบบว่าน้ำตาลมนๆม,ม,มากกว่านี้ เจ็บไหมไปบริจาคเลือดน,นะครับไม่เจ็บเลยที่เล่าไปก็คือความจริงมันความรู้สึกมันเหมือนตอนที่ไปตรวจสุขภาพครับแล้วเขาก็เอาเลือดเราไป ใส่ลิ้หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้คือเขาแค่ทิ้งเข็มไว้หน้าหน่อยแต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บครับรอยแผลคือกล้าวใจมากแผลตรงไหนตรงนี้ป่ะครับตรงนี้นะฮะนี่คือแผลที่จริงๆเนี่ยเป็นแผลตอนประมาณปสามัรทุกคนคือวินวิ่งอยู่ตรงตรงทางเดินที่โรงเรียนครับแล้วก็ วิ่งกับเพื่อนประมาณ3คนก็วิ่งวิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็เราก็หันไปดูเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนตามเราทันหรือเปล่าเพื่อนอยู่ตรงไหนแล้วปรากฏว่าระหว่างที่เราหันไปเนี่ยคือมีรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเปิดประตูเรียนออกมาก็เปิดมาเราก็หันหันนันวิ่งทางนี้อยู่แล้วก็ปึ้งเข้าไปเรียบร้อยแตกเย็บเย็บเอ้ยโทษครับเย็บไปทั้งหมดทั้งหมด8เข็ม8เข็มครับก็คือเย็บข้างในเนี่ยหเข็มแล้วก็ ยับต้องในเจ็ดเข็มครับแล้วก็เคยแขนหักข้างซ้ายตอนสมัยสมัยไหนอ่ะน่าจะปสี่มั้งครับปสามปสองปสามปสี่เนี่ยแหละครับรู้สึกแแขนหักเพราะว่าตอนนั้นคือไปซ้อมบอลโรงเรียนแล้วก็ลื่นลลงจบเลย แล้วก็มีอีกวีรกรรมหนึ่งครับก็คือตอนนั้นที่บ้านรีโนเวทอยู่ครับแล้วก็คือมันก็จะก่อสร้างอย่างเงี้ยเราก็แบบไปเดินดูว่าเอ้ยทําถึงไหนแล้วบ้านเป็นยังไงบ้างระหว่างที่เดินเนี่ยมันมีสเต็ปสองอันอนี้ใช่ไหมฮะแล้วคือตรงเนี้ยมันมีตะปูที่เขาแบบเขาเป็นเศษที่เขาลืมเหมือนลืมลืมเก็บอะมันหงายอยู่เนี้ยทุกคนแล้วคือมันอันยาวขนาดเนี้ยเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้มองเราก็แบบสเต็ปเหยียบลงไปปุ๊บก็กดว่า มันทะลุรองเท้ามันทะลุลุดเสียบเข้าไปในเท้าวินอย่างเงี้ยจนสุดอะ่ะคือตอนนั้นคือแบบเลือดอาบเท้าเลือดแบบไหลทั้งบ้านเดินอ่อกช่วยด้วยตะปูทิม่มแล้วก็ไปโรงพยาบาลนนะคระับก็คือจริงๆตอนนั้นไม่ได้เจ็บนะไม่ได้เจ็บมากเพราะว่าเหมือนมันชาไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เจ็บคือตอนที่ตอนรักษานั่นเองก็คือตอนที่เอาผ้าก๊อตเนี่ย ยัดเข้าไปในรูซึ่งคือเราไม่สามารถเราไม่สามารถปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็ปิดพัดเตอร์ได้ครับเพราะว่าเขาบอกว่าคือแผลมันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยพอมันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราปิดแค่ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยมันจะเป็นโพรงอยู่แล้วมันจะไม่ยังยังไม่สนิทนะครับมันจะทาให้เกิดหนอง <c oughs> ก็เลยต้องก็เลยต้องยัดพากอดเนี่ยเข้าไปเข้าไปในเนี้ยทิ้งไว้แล้วค่อยดึงออกมาวันละนิดวันละนิดเพื่อให้แบบให้แผลมันปิดจากด้านล่างขึ้นมาจนแบบปากแผลอ่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนดึงพะกอดทละนิททละนิด,ลนดแล้วก็ยัดเข้าไปใหม่เนะี่ยคือโอ้โหทุกคนโคตรเจ็บเจ็บแบบเจ็บมากครับวนะันนั้นคือแบบบอกไม่ถูกอะมันโดนพะกดยัดเข้าไปในใ,ใ,ในในเท้าเราอะไรเงี้ยครับฉีบบัตไยะหรืฉีบแล้วครับฉีบแล้วครับอันนั้นก็คือเป็นสามเหตุการณ์หลักๆในชีวิตยังไม่หมดครับคิดไดกอีกอันหนึ่งล้ะครับคือตอนนั้นเนี่ย เคยเป็นเคยปั่นจักรยานแล้วก็ล้มในหมู่บ้านครับคือปั่นจักรยานกับพี่สาวแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็อยากโชว์ความความเร็วความแข็งแกร่งของขาเราเราก็ปั่นอย่างเร็วเลยครับแล้วก็สรุปว่าล้มพอล้มเสร็จปุ๊บมันถลยไปกับพื้นพื้นปูนนะครับที่มันไม่ค่อยเรียบอะครับเป็นพื้นแบบคอนกรีตปุ๊บขาเรานี่คือแบบเนื้อเปิดประมาณฝ่ามือผมอะเนื้อคือแบบ หายไปแล้วผ้าเบอทุกคนนี่วีรก,กรรมตอนเด็กนี่คือเยอะมากจริงๆทุกปีเนี่ยผมจะต้องรู้สึกว่าแบบจะต้องมีอะไรจะต้องโดนอะไรสักอย่างเนี่ยครับปีนี้นะฮะก็เลยก็เลยแก้ด้วยการบริจาคเลือดเลยครับก็เลยขอให้ปีนี้ไม่มีอะไรเลยกันนะครับ ยังมีอีกอันหนึ่งครับคิดออกอีกแล้วครับวีรกรรมอีกอันหนึ่งนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยคือผมไปอ่านหนังสือกับเพื่อนครับที่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งซึ่งมันจะแบบอ่านได้ถึงดึกมากๆอะไรเงี้ยครับก็จะเดินไปเข้าห้องน้ําซึ่งมันอยู่นอกร้านครับแล้วมันจะเป็นแบบมันไม่ได้อยู่ในตัวร้านทําให้เราแบบต้องเดินออกไปข้างนอกพอเดินออกไปเนี่ยมันไม่มีไฟมันมืดมากซึ่งตอนนั้นมันดึกแล้วเราก็จะไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนปรากฏว่ามันมีมันเป็นพื้นเรียบๆใช่ไหมทุกคนแล้วมันมี แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยวางอยู่ที่พื้นแผ่นหนึ่งด้วยความที่เราก็โอเคมันคิดว่าเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาแล้วก็เดินเข้าไปครับทุกคนเดินเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าระหว่างที่เดินเนี้ยเราตกลงไปครับเราไม่ได้ตกธรรมดาเราตกขาเราตกไปข้างหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยไอ้ใต้ฟนะิวเจอร์บอร์ดนั้นมันคือท่อทุกคนท่อที่มันไม่มีฝาปิดคือมันเป็นแค่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่อยู่ อยู่บนวางบนพื้นซึ่งมันไม่เราไม่เห็นอะไรเลยเราคิดว่าเป็นเป็น,เป,นเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดธรรมดาที่วางไว้อยู่บนพื้นเราก็เหยียบลงไปปึ้งโอ้โหเรียบร้อยครับรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเอ็นจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วต้องใช้ไม้เท้าเดินไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเพื่อนที่เดินไปห้องน้ำกับผมก็ด้วยความที่รักผมมากนะครับก็อย่างแรกที่เขาทําก็คือขำก่อน,นครับแล้วหยิบโทราศัพท์ขึ้นมาถ่ายผม แล้วเขาก็ช่วยผมครับซึ่งตอนนั้นก็ตลกดีครับก็เรียกว่าเป็นวีลกรรมที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆสมัยคือทุกป,ปีเนี่ยจะต้องมีเหตุการณ์อะไรหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวคิดก่อนว่ามีอะไรอีก <c oughs> อืม,อมเดี๋ยวคิดออกจะเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนนี้ยังโซนอยู่ไหมครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังโซนอยู่ไหมเหรอเรียกว่าน้อยลงดีกว่าเพราะเราแบบเป็นห่วงร่างกายตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องใช้ใช้ร่างกายทํางานอะไรเงี้ยครับ mm hmm. ก็เลยจะไม่ค่อยโซนมากแต่ด้วยความที่จริงๆแล้วเนว,วินเป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบชอบทำแอคทิวิตี้ที่มันแบบเอ็กซ์ตรีมอ่ะชอบแบบอะไรที่มันโลดโหลดอะไรอะ่ะเรียกพูดอะไระโลดผ่านโหลดผ่านโหลด อะไรนั่นแหละครับคํานั้นนะครับเชื่ออืมแฮปปี้วันเดย์ขอบคุณครับผมรถผล่อ้อขอบคุณมากครับเพื่นคุณจีนนะครับขอบคุณครับรถผล่ชายถูกถูกถูกตั้งครับคิดคำนี้ยังนน คิดว่าเรื่องไหนตลกที่สุดเท่าที่เคยเจอนะจะได้เป็นแบบจริงชีวิตก็ตลกมีอะไรให้ขำทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นคนแบบว่าเส้นตื้นแล้วก็ขำง่ายอะไรติด h ฮปปี้วัเดยขอบคุณครับมิกนอนหรือ,อยังครับน่าจะน่าจะถึงบ้านแล้วมั้งครับไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมิกอยู่ไหนและ้ะพี่เป็นกินข้าวหรือ,อยังกินละครับเพิ่งกินมาเองครับแคปจนเมมเต็มแล้ว อาหารเย็นนี้อร่อยไหมครับน้องเจไอนะครับก็อร่อยครับผมแล้วก็ซึ่งวันนี้คุณไม่สบายนะครับคุณก็เลยนอนอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้มาร่วมทานข้าวมื้อเย็นกับผมทั้งที่คุณเป็นคนเลือกร้านนี้มาให้ผมขอให้คุณไนท์หายไ,ไวๆนะฮะกินอะไรไปครับก็กินกินสเต็กกินพาสต้าครับผม กินอะไรถึงสูงจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวินเป็นคนไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยดื่มนมเท่าไหร่ครับตอนเด็กคือเป็นคนที่นอนเยอะมากแล้วก็ออกกําลังกายเยอะก็เลยทําน่าจะเป็นเหตุผลที่ทําให้สูงครับคือตอนเด็กๆเ,เนี่ยเป็นคนที่นอนเร็วนอนเร็วแล้วก็นอนเยอะอย่างนี้ครับน่าจะช่วย ชาลอดไปไหนชาลอดอยู่บ้าน,นะครับ <c oughs> นี่เราไลฟ์มานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยจริงๆนานเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่มแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอ้าพี่อีสวัสดีครับเมื่อกี้พี่อีโทรมานะครับแต่ว่าพี่ยังไงดีอะผมจะรับแล้วไลฟ์มันจะหลุดไหมครับหรือว่ายังไงดีฮะอ้าวพี่ใบลงมารับดีพี่ใบถึงแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวลงไปรับพี่ชายผมกันนะฮะแล้วก็พี่เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสําหรับทุกคําอวยพรนะครับเดี๋ยวผมจะไว้เมื่อกาดอีกหนึ่งปีเราเจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับผมก็วันนี้วันนี้เป็นวันที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งเลยครับขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆนะครับผมก็วันนี้ขอขอขอจากลาไปก่อนนะอันบล็อกวะ เอาคะนเลขไปก่อน <laughs> <laughs>